หอมแกงส้มมากค่ะทุกคน มาทานข้าวด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้า วันนี้เราทำแกงเหลืองนะคะ ใส่หน่อไม้สดแล้วก็สายบัวค่ะ แล้วก็มีปลากระพงนะคะ เราเอาเครื่องแกงมาละลายน้ำเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เอาผักใส่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะผัก มีหน่อไม้กับสายบัวค่ะ หน่อไม้เราลวกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอามาใส่เลยค่ะ เดี๋ยวเราให้ผักสุกเดี๋ยวเอาปลาใส่นะคะ น้ำแกงเดือดแล้วแล้วก็ปลามาใส่เลยนะคะ เราไม่ต้องคนนะคะ ให้ปลาสุกค่ะ เดี๋ยวเราก็มาปรุงค่ะ มาปรุงกันเลยนะคะ ใส่เกลือค่ะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามนะคะ เดี๋ยวเราเอาน้ำมะนาวเพิ่มไปอีกหน่อยนะคะ จะได้เปรี้ยวอีกหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวอีกหน่อยนึงค่ะ ก็ใส่น้ำปลาด้วยนะคะ นิดหน่อย แต่เมื่อกี้ใส่ไปแล้วค่ะน้ำปลา แกงส้มปลากระพง หน่อไม้สดแล้วก็สายบัวเสร็จแล้วนะคะ นี้เครื่องแกงสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็แต่ก็น่าทานนะคะ เสร็จแล้วจ้า ทานคนเดียวจ้า ไม่ได้ทำเยอะนะคะวันนี้หม้อเล็กๆค่ะ รับรองอร่อยเหมือนเดิมจ้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน เราจะไปทานข้าวกันแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปของเราค่ะ งั้นเราไว้เจอกันคลิปหน้าอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน